เนี่ยโดนฉีดยาเข็มใหญ่แล้วเหรอคะ
แค่ปวดหัวพี่ต้องฉีดยาเข็มใหญ่ด้วยเหรอ ที่นู่นอ่ะเขาบอกพี่ว่าเป็นตากุ้งยิงพี่งงมากเลยพี่ตากุ้งยิงได้ไงอ่ะ
ตายตายคุณพี่โดนแกงแล้ว
โดนแกง
โดนหลอกอะค่ะโดนต้มอะค่ะ
อ๋อ คือคุณพี่เนี่ยไม่ได้เป็นตากุ้งยงกุ้งยิงอะไรหรอกค่ะคุณพี่แค่อายุเยอะขึ้นสายตามันก็พร่ามัวแล้วก็ผิดปกติแค่นั้นเอง
พี่ยังไม่แก่นะข้างบ้านพี่ก็ยังบอกว่าพี่อ่ะยังสาวยังซิงยังโสด
ข้างบ้านพูดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณพี่เนี่ยโดนฉีดยาเข็มใหญ่แล้วเหรอคะ
แค่ปวดหัวพี่ต้องฉีดยาเข็มใหญ่ด้วยเหรอ
ฉีดยาเข็มใหญ่ก็คือว่าโดนอวยโดนชมมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้คุณพศคะหนูอยากจะบอกว่าเวลาเล่นโทรศัพท์ตอนค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าหาทำนะคะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าทำค่ะ
ก็อย่าทำสิคะจะหามาทำไมเนี่ย
พศขาหนูอยากจะบอกว่าคุณพี่เนี่ยต้องรีบไปตัดแว่นแบบโบ๊ะบะเลยนะคะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะ
แบบทันทีทันใดอะค่ะ